อืม มานานี้เจอดอกทองกวาวค่ะ ดอกจานบานแล้วงาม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  ถนนทางเมื่อบานยายหน่อยสุดยอดเลยค่ะ โอ้โหสวย ถนนอย่างดีเลย นี่กลางทุ่งนา ขับสบายสบาย โอ้
เดี๋ยว
คุณนะ
เกษตรวิสัยพอดีนะ
มาเที่ยวเด้อพี่น้องภาคอีสานตอนนี้กำลัง ดอกไม้กำลังเริ่มบานดอกจานบานงามเลยค่ะ ถนนก็เอ่อ ถนนก็อันกำลังแล้วใหม่ๆสวยงามเลยปัดปัดปัด สุดลง ที่ราบสูง เอ่อ อันนี้เขาเรียกว่าสี่แยกเมืองใหม่ ทางนี้ก็สิเลี้ยวเมื่อหน้าย่ายหน่อยแล้วบ้านโพเมือง โอ้ตะเวนคอยคำลงนะดื้อดื้อดื้อ เนี่ยมาถึงตรงเนี้ย หาดทรายสูง ไปหน้าตาล นี่เลี้ยวนี่นะ
ไปรถที่ออกมาเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องเลยห้วยนางขาวไปอีกดิ
อืม อืม
ต้องเลยนาปะติมไปอีก ไปเรื่อยๆอันนี้เขาเรียกว่าห้วยนางขาว อ้าวมันก็มืดแล้วเนาะ
อยู่ตรงไหนไปไหม
นี่ทางเลี้ยวเขาเมื่อหน้าใหญ่หน่อย
ว่าบ้านใครมาอยู่ตรงนู้น
นา
ในขั้นบันไดเนี่ย
เออนาปะนาปลา ลานตาตอนนี่นาตาตอนอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่หรือเปล่าผมพิมพ์ตรงไหน
นี่ใช่หมดเลย นี่
พิมพ์บอกน้ำตรงไหน
อย่าเฝ้าบอก ไปเรื่อยๆอ่าเนี่ย เนี่ยแถวเนี้ย นายายหน่อยนาพ่อยายหน่อยหมดเลยเป็นป่าดงดิบเลยค่ะ ปวดป่าติ๋วเด้อเนี่ย โอ้ยถ่ายให้เบิ่ง เลี้ยวซ้าย อันนี้ก็แมนเบิดโน่นโน่นอันนี้ อ่าไปอีก
มาตาทางไหน เนี่ย
เออ ถึงละถึงละถึงแล้วจ้า
อืม
มาเด้อมาเบิงพวกท่อผู้เฒ่ากำลัง สวัสดีค่ะนี่แม่คุณแม่ยายหน่อยด้วยจ้ะ เป็นหยังล่ะยาย ฮะ
ปอกมะขาม
บ่มาขาม เพิ่นเพิ่นหนาวมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นหนาวเพิ่นก็เลยใส่ เฮือน มะขามส้มบ่เฮือมะขามหวาน
ขามสม
ขามส้ม
มีหลายต้นนะนี่นี่สี่ห้า
คือเฮ็ดต้น
ไปกินข้าว
ต้มไข่แกง
กินกับข้าวเฮ็ดแล้ว
แต่ว่ามันกินหวานมัน
ฮะ เมื่อหันแล้วกินแล้วกินเฮ้ยสิเอาไปกินผลบ่
โอ้
ฮะ
เขา
กินนี่ละเดี๋ยวจะห่อเมื่อให้ลุงหวนเหรอ
อืม ไป
ยายหน่อยเฮ็ดกับเขาวแล้วจ้า ไปมาอัน เอิ่นไม่ย่าย เอิ่นแม่ไปกินข้าว ใส่ละไม่กันเท่าเพิ่นนะ
นี่
เออ <laughs> ไม่กันเท่ากันถือมาย่ำลืมแล้วก็แล่นมาเอาไม่กันเท่า <laughs> เอาห่อเอาสนะโอ้เดี๋ยวบักหลายหนึ่งโอ้เก่ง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 
เมื่อกรุงเทพ เอาเมื่อกรุงเทพ ไม่ใช่ต้มใช่แกง
อืม
ขึ้นชั้นได้มันใกล้
ขึ้นสั้น ไปเลยสิขึ้นสั้นไม่ใหญ่ขึ้นสั้นไหนบ่
ชั้นนี้ดอก
พยายามเล่นอยู่นะเสา แม่มันเอาเมื่อน้ำ
อืม
เราไปเรามาเขาไปเห็นอยู่ในเหือนนะ
ปุ่น
อ่า
หิวแล้วบ่เขา เจ็ดโมงละ มันกินเขาแต่เช้า
ตื่นขึ้นมาแล้วกินโอวัลตินกิน
อ่า
เอา
บ่ได้ บ่มีโอวัลติน
บ่ได้เอานมมานำขึ้นทางเขา
เออกินข้าวก่อนฉันนะ กินข้าวก่อนจังกินนม ไม่ใหญ่ว่าอัน ถ้ามีผู้ขึ้นสั้นหายใครไหมไม่สนขึ้น <laughs> ปุ่นมะขาม
เพราะว่าเอาไว้กินกรุงเทพ
เออเอาแหละ
กินกรุงเทพได้แกง
เอาไห้แห้งเอาและแห้งมักละมะขาม
งามแท้
โอ้ได้หลายอยู่นะ
ปุ่น ปุ่นต้นมะขาม
แล้วมะขามก็ไม่วานก็ซื้อมาอยู่
อันนี้ต้นมะบก บ่มะขามสมเฮาซื้อนะมะขามหวาน เขาเอามะขามหวานมาแลกมะขามสม
แต่วัน
อืม
แต่วันมาถึงแล้ว
ความหวานมันแหลกความสุขที่
ไป
ออกก็บ่ได้แก้ในเด้อคนนี้
อันนี้เอื้อยยายหน่อยเด้อนี่เอื้อยเอื้อยผู้นั่นนั่นนั่นคือยายหน่อยครับเด้อเนี่ย นี่เอื้อยผู้ใหญ่นี่
อืม
นี่แม่ป้าไปกินข้าวกัน
ไป
เก็บบักขามคือกันนี่อยู่ทงหน้า <laughs>
โอ้ยสักอีกสักสิบปี
แล้วใครนี่ก็
ใหญ่แล้วนี่
จะเรียกช่วยเอากอขีมาผูก หอยมะพร้าว
โอคีมาปลูก
โอ้อัน
น้ำไม้ไผ่
ไอ้ต้น
นี้ก็ย่ายปลูก
เด้
เขาเรียกว่าต้นสีซุกอะ
น้ำไม้ไผ่ป่าเด้
อ่า
ต้นไผ่
ต้นไผ่ต้นไผ่ป่าบ่แม่
แต่ใส่หย่อนอยู่ในคุกคัก
อ่า
ก็เหมือนอยู่หลังบ้านยาย
มาอีกจังหน่อยเนี่ยเป็นหมื่นผุนได้หันต้นหนึ่งอัน
อืม
ยายเราปลูกไว้
ต้น ในให้ก็ ต่อกันไป
บอกแล้วเป็นหมู่
อ่า อันต้นใหญ่ๆ
ที่นี่ดีมากเลยมัน
จะนั่ง
อ่า
อันของหอกสักคำ
อ่า
กระศูนย์ถือ
ผวนต้นซักแม่เราปลูกไว้
ถือนั่นมาที่
โอ้ยมองนี่วิวมองนี่สวยงามคักนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หัวเถียงนี่
ของยายค่ำได้นี่ง่าย
ที่พวกเขา เจ้าคำกับ
อืม
หมอศูนย์
เนี่ยเนี่ย
เออ
ชื่อนั้น
เนี่ยถ้าปลูกอยู่ตรงเนี้ยสวยจริงๆเลย
หมอกหมอนแล้วสิได้หมองนี่ยายโจะแล้วสิให้หมอกหมอน
มันก็โน่นหินแห่แต่เก่าเว้ย
อืม
มันโล่นะไม่ต้องไปถม
สบายแล้วมัน เออว่าตรงถมเนาะมันสูงเลยเนาะ
ในลุงมอนสันบอก
เออ
ก็จะให้ติด
จักแหล้ว เขาว่าอันหมองห้องนี้ห้องหมอหมอน ปะโจะเราให้แบ่งให้
โอ้ยหมอนมาเห็นนี่ไม่อยากจะกลับแล้วเนี่ยนี่ สวยมากเลย
มอนมันเอาอันไทยก็เอาลูกเล่นมันมา
เออ ลูกยายบุญมา อืมไปไปกินข้าวเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีก ผลใหญ่เรายางไปแล้ว ยางโตกดกันนี่ ผู้ยางก่อนนะแม่ผู้ยางน้ำหลังนั่นลูกสาว
อุ้ยดูมดแดงเลย ระวังรถ
อุ้ยหมาคนขยะ
เดี๋ยวจังให้แม่มันมาเก็บ
ก็อาจหมาคน
อืม อากาศเย็นมือนี้
พันถากมา
อันนี้เที่ยง
มันจีมันจี
เที่ยงหน้า ร้านใส่กับร้านไผ่เพิ่นอยู่นี่ก็เล่นพากัน มานอนนี่มื้อนี้
นี่ไม่เนี่ยเนี่ยปลูกหญ้า
นี่อันนี้นี่อันนี้น้องอันของน้องแม่แม่นยหน่อยเพิ่น
อืม
ปีนี้อายุเท่าไหร่กะยาย
ฮะ
ปีนี้เท่าไหร่ล่ะ
คอยทำบอก
เออ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
อ่า
โอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดอันนี้
เออเฮ็ดเบิดกูแนวอยู่หัก
อ่า
ไปไกลบ่ได้หัวเข่าอ่อน บ่ได้ว่าแม่กันเท่าแล้ว
โอ้ อ่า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 
ขานี่มันจะ อันนอนอยู่หัน อีเขอีตุกอีใบพากันไปสิดเบ็ดของ
อืม อืม อ่าอ่า
แล้วสิลูกไปเบิง
อ่า
อีตุกนั่นจะไปซิ่วตัวหนึ่ง
อ๋อ
อีเขจะไปกระเจ็บตัวหนึ่ง
<laughs>
อีใบน่ะบ่
ถ้า ถ้าอยากสืบต่ออันอันอัน
เออ อีใบน่ะบ่ได้พอโต
อ่า
ก็คอยลูกลั่นโปดนี่หัวเข่านี่
อ่าแอลลันปด อืมรุ่นนี้แอลลันปดแล้วบ่เลยลันปัดเด้
มันลั่น
อืม
มันหลุด
อ่า
หลุดกับ ไปบ่ได้
อืมอืม
จังว่าเป็นขาอ่อน หักไปได้อยู่
โอ้ อันนั้นน้ำมันนี่อันมันเฮ็ดจังไดบัดนี้เอา
อันใส่น้ำมันเยื่อง
โอ้ เวลานั้นเฮาก็ท่ากันนวดเนาะ
เออพอได้ห้า จังว่า สมหมด
ร่อนลั่นเฮ็ดจังไดพ่อตาก็บ่อยู่แล้วไปสิบีบให้คั่น
เออบ่มีแล้วก็ไปให้บักตีบีบให้
อ๋อให้ หวัดดีพี่ <laughs> มาหายาย
นะ
ว่า
บักตีบีบให้เทื่อนึง
เอาเอาของกินมาให้ผู้เฒ่าเฮ็ดของกินมื้อเช้านี่ แม่ยายก็นอน แม่ยายบางก็ไปนอนพุ่นมื้อคืนนอนเฮือนบักตา
บอก
มื้อคืนนี่
มาเมื่อไหร่
มาเมื่อวานนี่ค่ำๆ
โอ้
มาฮอดก็โทรหาอสมอสมเขาก็ไปแย่หูดัง
บักอันนั้น บักตาไปใส่
<laughs> ตาก็อยู่หั่นแหละ
เพิ่นคือจะไปนอน
ก็ค่อยเอามานอนนำเขา
แมว แมวมาหาหมามาอยู่มามาน้ำเหมือนเนี่ย
เฮ้อ
ไว้
มาสองเฒ่า มากับพ่อใหญ่สน
ไว้
มาพ่อใหญ่สนสองเฒ่า เอาไปจอดเอาลูกตากแดด
อาบุญพระเวทีนั้นขอทานว่าหมอแค้นกับบ่มี หมอ
<laughs>
เมื่อนอนโบม่วงวันที่เหรอ
ห้ามกับบ่มี
บ่นอนนะเดี๋ยวสิมานอนน้ำยายมื้อนี้
บ่
มื้ออันก็สิกลับมาสิเอาของไป เอาไปให้ตาลินตาเออให้ตาสินแล้วก็สิไปให้ตาลิน แล้วก็สิไปโบกม่วง
เอ อ
เออไปหาเว้ง
อืม
เว้ง
ดูแล
เว้งหลานชายเพิ่นอีเพ่งกับหลานชายโอ้หลานสาว
ร้านสาว
อีดวง
<laughs>
นี่เป็น
มาล่าลูกสาวหล่า
ผู้ใดว่า
เพิ่นผู้ดูเหือนนั่นแหละ
ยายบางไม่ยายบางบ่โอ้
อืม
เฮ้ยร้านพระ
โอ้ยอ่า เดี๋ยวขนมให้เอาอัน ยายบ่ได้ขได้บ่ได้ขนมมาฝากอ่าเอาไปซื้อเอาเด้อ <laughs> หลานลูกว่าน่ะน่ะ
ร้าน
โอ้หลานแล้วรุ่นนี้ก็สิบ่แม่นน่ะนะลูกเนาะ
เออ
เดี๋ยวมื้อแลงยังสิแวะอันไม่ยายอีก
เออ เอาน้ำมันก่อนมันสิบกเบิดก่อน
อ๋อเราต้องคอยยินเอาจังสันเลยบ่
จังสิแหละ
สกัดเย็นก็ได้ได้ยะ
ฮะ
คันสกัดเย็นก็ได้ได้เขาเอาใส่อันนั้น เฮ็ดแบบเย็นน่ะนะ
บอก
บ่ต้องต้มนะ
จักแล้วบ่จัก
อยากได้วิธีอยู่บ่
บ่จักวิธีเฮ็ด
แต่ว่ามันหันสกัดเย็นมันหันมีกลิ่นมันบ่หอมเด้ แต่มันดี
อันนี้อันนี้หอมเลย
อัน แต่ว่าสกัดเย็นน่ะมันสิซึมมันสิซึมเขาง่าย
เป็นบาดเป็นแผลนี่เอาใส่เสื้อเดียวเจ็บปวดใส่นี่
อืม อืม เออ
กะอันหัวเข่านี่ก็พออยู่น้ำมันนี่ละ
เออเออ
ต้ม เลี้ยงน้ำมันเนื่องคนใหญ่หั่นนะ
เออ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  พอพออันนี้แล้วเขาก็ไปผสมกับน้ำมันเยื่อง
เนื่อง เออ
ผสมอันนั้นอยู่บ่ขี้เผึ่งน้ำอยู่บ่
ใส่ ฮะ
ใส่ใส่ผึ่งน้ำอยู่บ่
ก็กวดบักใหญ่ ใส่หันหอมห่วยห่วย
เออ ข้อยก็ได้อยู่ตั้งแต่พุ่นละประคำเอาใหายแต่ดนนะ
อืม
น้ำมันเยื่องนะมันใส่บ่เบิดจักเทื่อดอกเพราะว่าบ่ค่อยได้เป็นแผลเป็นหยัง
อืม อันเป็นบาดเป็นแผลเนี่ยเอาใส่ดีไว้อย่าง
อ่า อ่าอ่านี่นี่เพิ่นเฮ็ด
กำเฮาอันอันนั้น
ต้มมัน ต้มอีหยังก็ กะทิเนาะมะพร้าวเนาะต้มมะพร้าวใส่
อืม บักข้าวอัน
อืม
สมหินเขาเอามาพาบักข้าวหาวนั่น
อืม อืมอืม
เขาเอามาให้โอ้ต้มน้ำมันจืมไว้ก็น่าว่าฉันดอกต้มนั่นมันเหม็นเลย
อืม เออมันเหม็นแต่ว่าอัน อันฉันจะเสียไว้เป็นปีก็บ่เหม็นหืนเนาะ
อืม
มาก็มายาก เขา ไอ้
หวาน
ย่านโรคย่านไข้นี่แหละ ตรวจตรวจก่อนละจังได้มาแล้วมาพี่ก็มาตรวจอีกเมื่อคืนอสมเขาไปแย่หูดังให้
หลายบรรณเวงเป็นหลายซาพอทานประกาศ
<laughs> อ่าอ่า
เป็นรอยของ
พูดแล้วเขาว่าค่ะ
อืม
จังว่าย่าน
จัง จังว่าบุญพระเวทก็บ่ได้เอา
อืม
เจ้ามาจะสามปี
เออเออ
เอาปีนั้นพอทานว่าหมอแค้นก็บ่มี ที่
<laughs> ว่าได้ไปวัดอยู่เลย
หมอไปแวคนแน่
เออสิไปหาสิ
อยู่อยู่กับใครตอนนี้ อยู่กับใครยายอ่ะ
กับไอ้ตุกไอ้ต้อ
อ๋อไม่อยู่
อ่า
มันเป็นอบต
ลูก โอ้
ใจอ่ะ
ได้เป็นอบตโอ้ดีใจ
เออ
สบายแล้วเนาะ
นำดีใจนำ
อืม
ไม่เป็นอบตแล้วเนี่ย
ทางปีนี้ว่าเห็นเขามา
ได้เป็นอบตล่ะ
แล้วบ้านบ้านนั้นใครอยู่
ฮะ
บ้านใครลูก
อีนางก็แม่มันหันละ
โอ
อ่า
้
อืม
อยู่แล้วก็สกลไปไหนสกลเนี่ย
คนก็อยู่เฮือนหันตัว
แวะสักหน่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นมาค่อยแวะ
อืม
ยังยังมีเวลาอยู่ดอก เดี๋ยวข้านั้นไปอัน รอบ้านตาสินแล้วก็สิไปบ้านตาลินแล้วไปโบกม่วงเด้อยาย
เออไป
เออจังสิกลับมานอนน้ำมัน
ยาย
ยายเออ
หลานก็มานอนน้ำตัวจะลูกสาวหลาดวงมาล่ามานอนน้ำ
<laughs> เออ
ว่าเมื่อชื่นนี่ มา คอยพากินเห็ดบ่ได้
อืม
คอยก้อยเอาไข่มดแดงแล้วคอยก็ห่อลงไป
อืม
คนมานั่งที่อย่างตัวใดหยังคนนะ
อืม
ก้อยไข่มดแดงคนมา
อืม
กินไปกินมาจะชื่อหาก คือบ่เผ็ด
เออ
บ่เผ็ดตัวผู้หนึ่งกินเผ็ดบ่ได้คอยว่า
เออ
กินน้ำกันกันแล้ว
เออ ไปเดี๋ยวจังมาแวะอีกเทื่อนึง
เออ
เออเดี๋ยวไปหาผู้เฒ่าอีกก่อน มาเยี่ยมผู้เฒ่าบัดนี้ มาค่ะมาพี่บัดนี้
นอนนอนที่ไหน
พี่นอนอยู่พี่ลูกบ่ได้ย่างบ่ได้ไปบ่ได้
นอนที่ไหน
<laughs> เออ
ออกบ่ได้ไปบ่ได้
พาอ้ายมาหาน้องเพิ่น
นอนที่ไหนกันหมดเนี่ย
บ่แม่นขาวจนพูนปานกบไง มาหาพระเอก พวนนอนอยู่พุ่น ถ้าไผมาหาน่ะรู้จักกันอยู่บ่ล่ะ
แนวนี่ผมมาบ้าน โอ้ยสวัสดีป้า เป็นไงมั่งเนี่ย
เข้าได้ยี่บ่
ได้อยู่
ง่วยนึกว่ามันปลากือ <laughs> โอ้ยใจหลุมรอกัน อ้วน
ลงขากปานนี่ที่สินะ มอทำได้
มาหอดเมื่อคืนนี่ พาท่อผู้เฒ่ามาหา
พอผู้เฒ่าเดินย่อง
หาพ่อเฒ่าเดินย่องมาหาอัน
จ้าจ้า จ้า โอ้โห เองด้วย
ยังมืน เพิ่นสิมาเยี่ยมน้องเพิ่นในบ้านนี่ ท่อผู้เฒ่าเดี๋ยวให้พ่อผู้เฒ่าย่างไปก่อนเพิ่นสิจำกันได้บ่ <laughs>
นี่ใช่แหละ
ปุ่นตรงไป ปุ่นนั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 ่น นอนหลับอยู่ ไปปลุกเบิ่ง
น่ารักกว่าเดียว นี่
ใช่ว่ามีลูกน้อยเอาหายใจมีลูกสาวอย่าง ไม่ไหวตา
นี่ นี่
ห่มผ้านอนรับมีจิลี
คือนอนค่ะ
โอ้เพศเลยยังนอนอยู่พ่อใหญ่นี่
วันเก่ง
ตื่นเด้อแค่บ่
วันเก่ง
เช้าเด้อ
บ่แม่นฝัน
มันแก่มาแล้ว
อืม
อืมว่าจะ หอดสิเพศมันตี ว่าเอ๊ะ
มาแล้วเขาก็แก่
กินอยู่บ่น้ำผักกับบักข้าวหวานนี่
ใจเขาก็แก่
อืม
ฮะ กินได้อยู่บ่อิหยังก็ได้
ได้หมด
ได้อยู่
เขากินดอกคนหน่อย
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียก
ใช้ไม่ใช่มือค่ะ
นี่
เด้ผม
สิมีไผสิมีเท่านี้แหละ
อืม
อืม
จำได้อยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่
อยากรู้จักอยู่
จำได้จะว่าผู้ใด
ได้อยู่
จำได้จังไดตั้งแต่อ้ายเจ้าของมาเมื่อวานยังตั้ง
แน่ละสิ
เออปีสองนี่รู้จัก
เบิ่งโดน ฮะ
ปีว่ารู้จักเหมือนสองวัน
เท่าวันไม่
จำ จำจำคนที่สินบ่ได้
โว้ ทำไมเขาก็วันไหน
ตา เห็นเท่ากันไทย
อืม
ไผสันนี่หูจักอยู่บ่
จักอยู่
ผู้เว้าอยู่นี่หูจักอยู่บ่
จักอยู่
เฮ้ย
คือว่าจังได
แม่บาง
แม่บาง แม่บางใจใหญ่
กินข้าวแล้วเหรอ
อยากกินจำจุ
ตะวันเด็ก
ไปเอาไปเอาซอยจุ
เขาว่าพญาลินนี่
กินได้ปะ
บันบกม่วงมาให้กินนะนะว่าซั่นว่าพอไอ้พล
เป็นอ่านพญาจอนว่า บอกไปกี่
เมื่อวานคุยกันนั่นแหละ
แล้วกันก็ก็บอกแล้ว เมื่อเช้านี้ร้านก็เลยไปเอามาซอยจุให้กิน
ว้า
เพิ่นนี่
<laughs> เรามักเด้
นี่บ่
เออ
กินข้าวแล้วบอก
อืม
กินบ่น้ำผัก กินได้อยู่บ่น้ำผัก
ได้อยู่
อืมเอามาให้อยู่ได้นี่
กินได้ กินได้ซุอย่าง ไอ้ไอ้นั่นแม่แล้วเอามาแล้วไอ้ที่นวดขา
ได้
ของหวานก็มีได้นี่
อืม แล้วก็อยู่
จะเอาให้ยายจับนะ
เจ็บป่ะ
พ่อไปไปไปยก
งอ งอ
โอ้ น่ะอุ่นอยู่ตัวนี่
อุ่นอยู่
เหยียดได้อยู่บ่นี่
ฮะ
เหยียดขาได้อยู่บ่นี่
ได้นอนดีแล้วนี่
ได้น้อยเดียว
เออ
เนี่ยเป็นพ่อใหญ่อ่ำเลยติ
มันหมอ
โหห่าเลย โอ้ย บ่ย่างจะเทื่อบ่จังเป็ด
บ่ตัว ยางว่าใช่
โอ้ย
ว่าย่างกับว่าฮัดเหยียดเลย
อืม
มีแต่นอนอยู่
บีเลย บีเลย
อืม
งอนคด
มีแต่นอนโคตรอยู่กันแล้วแหละ โอ้ บ่ลุกย่างลุกไป เป็นของง่ายเลยบัดนี้
เออ ยิ้มแน่ยกมือสองนิ้ว
เออ
สู้ๆสองนิ้วจังสิ เออ
รีโพรีโพ
สู้ๆลิโพ นี่นี่เยี่ยมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์ให้น้ำ ผลไม่ใหญ่สิเมื่อได้บาทนี่พ่อใหญ่สิไปไหว้พระเจ้าใหญ่ เพิ่น
รีโพรีโพมันมืนได้ โอ้ยดอก
พุ่นแข็งแรงแล้วแหละกินเขาวได้บักหลายนึง อ่ะ นี่น้องไส้อันน้องไส้อันพ่อยายหน่อยนี่เพิ่นบ่สบายแต่ดีขึ้นแล้วแหละกินเขาวได้บักหลายนึง เดี๋ยวสิเมื่อแล้ว เดี๋ยวสิไปไหว้พระเจ้าใหญ่แล้วก็สิ เมื่อ มื้ออื่นเช้าก็สิเมื่อกรุงเทพเลยเมื่อเฮ็ดงานหาเงิน เนาะ เอาละขอให้พ่อตา เศร้าซะเดี๋ยวสงกรานต์นังสิมาเล่นน้ำใหม่เนาะ ค่ะสวัสดีค่ะบัดนี้อัน สิพาหลานๆแล้วก็เหลนแล้วก็
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
คุณ คุณป้า นี่แม่ยายหน่อยอยู่นี่ ว่าแวะแวะมาอีกแล้วจ้าลูกสาวล่ะแม่ยายบางยิ้มได้ติละยาย
เลี้ยวขวา
ยายยิ้มให้แน่
ยิ้มแน่ ทักทายวิดีโอ
<laughs> บ่ได้ยิน <laughs> สิพายายไปวัดพระเจ้าใหญ่ปากแซงไปไหว้พระ ไปไหว้พระเจ้าใหญ่
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
อ่าอันนี้เขาป่าเขาเมืองกันเดี๋ยวเขาเบิ่งตอนเขาป่าเขาเมืองจักหน่อยเนาะ นี่ค่ะ